สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ลุงพลก็ทำบ้านให้ชิดปากแปรนะคะเอฟ
ย่านที่ไหนใส่กาวที่ไหน
ซี นะคะ เฮ็ดบ้านให้ชิดเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยตายตรงนี้มันก็ตายแล้วเหรอ
จะดึงจะดึง บอกว่า
เนี่ยก็ได้ไม่ให้มันย่านที่เพ้อจำไว้เลย
โอ้พี่สิผู้คน ผู้ผู้คนดึงอยู่พี่ว้าวบอกว่าจะดึง เอาเอก
แม่นบ่ล่ะทำมา
ทีแล้ว
เจ้าจะบ่เจ้าจะบ่ยกไปทางหาบักตือเพิ่นบ่ มันคือสุดแล้วทางนั้น ดินมันเอียงบ่ที่
น่าจะเอียง วัดต่ำได้เมื่อกี้นะ
หืม
วัดต่ำคุณเลยได้เมื่อกี้นะ
เฮ้ยเข้าใจแต่ว่าคือจะมีบ่
ตอนนี้ลุงกำลังขึ้น
ใต้
เอาลงใต้แล้วลง
หลังคาหน้าบ้านให้ชิดปากแปรบ้านชิดปากแปรไม่
เอาลงใต้แล้ว
ใต้
มีหน้าบ้าน
ใต้ตัวใด
ฝนตกมามันก็เลยเปียก
คุณไม่เป็น
สีน้ำเงินกับ
ใต้กันแล้ว
เหลืองเหรอ
เออ
นะ มันมีสิ่งก็ได้ สิ่งมันก็ลบไปก็นึง
ถ้าบ่ตัดต่อลงมา
หืม
ถ้าบ่เอา ต่อบางหันแล้วก็ แต้มลงมาแบบเอาอันนี้ไปต่อ
เอาอันนี้อีพอฟื้นไม่ได้ไปซอยเจ้าบอก
เพื่อที่จะเอาสิ่งลงเอาสิ่งเขาได้หรอกว่า เอาหาได้บ่
โอ้ยเรียนเขาในอยู่แล้วนะ
<laughs>
ตัดขามันออกอีก แล้วก็ตามโทษครับ
มันต้องมีขาต่อคือยังฟังผุนแม่ลุง
ใส่ก็ดี
ลุง
หืม
ถ้าพุ่นถ้าลุงแต้มทั้งผุนเห็นปะ ว่าไอ้แต้มทั้งหมดมันมีเสาให้แต้มอ่ะ อันมีเสาให้แต้มแล้วก็ ลุงสิได้วัดพร้อมนะเอาระยะเท่าไหร่
เอาถ้ามีลบไปเส้นมา
ต้องแต้มนั่นแล้วก็ใส่เสื้อลาดลงเดี๋ยว
หืม
ถ้าลุงสิเฮ็ดอะไร เอาจังกะซีสอกไปแต้มแล้วเสื้อลาดปิดเลย
ที่บ้านมาเท่าไหร่
นายยี่สิบ
อันนี้กินที่ห้า
ยี่สิบเดี๋ยวผมมีตะไหนยี่สิบ
ต้องใส่นาที่ ลบ ต้องใส่ลบเอา ใส่ลบเอา
ยายนี่มาจ่ายเงินแม่ ค่ากาแฟ ลูกเขามาส่งก่อนนี่
ใส่ลบได้เส้น
ฮะ
ใส่ลบ
ผู้จัดการร้านจ่ายบ่
ใส่ลบมันมีใส่ลบมันแต้มอยู่
ให้ผู้จัดการร้านจ่าย
ว่าไอ้ถ้าถ้าลุงใส่ไอ้แผ่นฉลามปะล่ะ
เสือเออเพิ่นเป็นคำสั่งให้ผู้จัดการร้านจ่าย
ถ้าใส่แผ่นฉลามมัน มันถึงมาต่ำพอดีปะล่ะ
ตามนี้กายด้วยไงเด้ ตามเลยบอก
อันนี้จ่ายอยู่แล้ว
เพราะผมคิดว่าเอาเอาจับลงมาอีกเพื่อใส่แผ่นฉลาม
หนาที่หาของข่อยสามเมตรเอาไว้ใส่เต๋อ แต่ที่หากายขึ้นมาไว้สองเส้นได้อยู่
หน้าที่ผ่า
อืม
แผ่นฉลามแล้วอยู่ไหน เออ จักแล้วถามซื้อ
เขาบ่เก็บกันฮู้จักอยู่เขาเห็นน้ำเขาอยู่บ่ที่ร้านกาแฟน่ะ
อ้วนบ่เตอ อ้วนบ่
คนซื่อซื่อบ่ บอกมันนี่มันคนซื่อเลยคนซื่อผมเลย
บ่ซื้อธรรมดาเด้เด้
มันยังบ่ผ่านมือมันบ่รู้เรื่องมันได้
มันยังสิมาซื้อ
ผ่านมือมันยังบ่รู้จักสิรับรู้รับทราบนะ
โอ้น้ำสามแพ็คอ่ะ เขาเจ้ามาซื้อน้ำเขาสามแพ็ค จ่ายค่ากาแฟเพื่อน โอเค เจ้าเจ้ากันไปนะลุง
เมื่อนั้นไอ้ ผู้ได้เก็บอันเสื้อล่าท่านไอ้เปรี้ยวใส่ละไประบอก ที่เม็ดล่านั้นกาแฟมันนั่นน่ะมันเหลือ สักแผ่นมันนั่นเอาขึ้นรถไปไปใส่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เออ อยู่หลังร้าน
กินตั้งโลดนี่
บ่เข้านะบ่
มาที่หายากสาม
อย่างน้อยก็ได้ไปล่ำค่ะ
มันใส่ได้
มันใช่
สาม
ใช่ได้พอดี
เจ้าน่ะบ่
อ๋อล่ำสิบโมง
สามเมตร
มีชื่อบ่
เออกินข้าวก่อนอ่ะ
โอ้ยขยับนี่กว่าเห็นว่ากระเด็นกระแตมาซื้อกันแน่
หืม
ขยับเอาเนี่ยมันได้ฮะ
เอาพี่สั่งเอาไว้ก็เล่าครัวบ่กุ้มดอก
มันก็มีอยู่แล้วเลย
เอา
ต้นอันมันจะวัดแห้งเอานะ
มีหยัง
เจ้า วันนี้ค่อยละ
มีหยัง
แม่
ออก
ใครจะดี
เอาเฮ็ดอยู่ก็จังว่านั่นนะ
เรียนครู
โอ้หานงามแท้เนาะบัดนี้ ร้านอันนี้
โอ้ย เสียพอแห้งแหละฟังแต่ว่าเสีย
อันนี้
เสียเส้นเสียเส้น
ขาด
ไปละบ่ลุงว่าร้านฮันนี่คุณใด
<laughs> ร้านไทยก็
อะไรเตอ
บ่แม่นร้านชิดบ่
ร้านฮันนี่บ่แม่นร้านชิดร้าน
บ่แม่นร้านชิดบ่
ชิดบ่ได้อยู่จักเทื่อ
อันนี้แฟนเจ้านี่
ตอนเฮ็ดเฮ็ดอยู่แต่ตอนอยู่บ่ได้อยู่แม่นบ่
เราเป็นคนไป
ดีนะเตี้ยนะ ถ้าสูงกว่านี้มันดึงมา
คนเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่นคนเฮ็ดเวียก
ดีนะแต่เตี้ยนะ
เอาเอาสังกะสีห้างสองแผ่นน่ะมาตัดเอา
โอ้ดูคุณลุงด้วย เอฟ ซี นี่ คุณลุงอยู่ข้างบนนะคะนี่ เสียเส้นอยู่ข้างล่าง
ต้องดึงหัว
ห้อยอยู่ข้างล่าง
เขาบ้า
<laughs> กับพ่อฟื้นก็อยู่ข้างล่าง <laughs> คอยอยู่ข้างล่างพ่อฟื้นบอก
ฉากว่าใจรวด เจ้าฉากว่าใจรวด สุดแล้ว ก็จะได้ฉากเออนั่นแหละอันละ เลยแล้วเลยแล้ว เลยแล้วนะ เข้ามาถึง เออนั่นแหละ โอ้
บักอันนั้นงอกไผ่ก็ให้ไปกินไผ่
ป้าส่งขึ้นลายครับ สากไว้ใช่หรอนะ เดี๋ยวเอาสากใส่เอา ตั้งสาก
นี่เด้อพี่น้องเจ้าของร้านเด้อค่ะเฮ็ดบ้านแต่บ่ได้อยู่เด้อพี่น้อง ทำร้านแต่ไม่ได้อยู่ คนอยู่คือย่ายคุณ ลุงเป็นคนทำให้นะคะ
นี่เลยบอกเขาเลย
ได้
ลุงพลนะคะทำให้นะคะ
เดี๋ยวเด้อ
ทำให้ชิดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
เอาเอาอิฐมาห้องกัน
เอาอิฐมาห้องก่อน ห้องขาน่ะบอก
เดี๋ยวพอ
สมอนนี่
ก็มันขยับอีก
อันนี้เจ้านี่
ไปหาบอก
ไปกิน
เอาไป
เตย
ข้าว
อีกก้อนหนึ่งดิ
ให้ก่อนหนึ่ง
อยู่ในถาดไปเลย
กินข้าวไปแต่งข้างนอก
เดี๋ยวก็แล้วแล้ว
เพราะระดับน้ำลงได้เลย
เหลือแต่คิ้วคอยก็แล้วแล้ว
มันไว้พวก
กินเลย
กินข้าว
คุณบอก
หิวข้าว
ผู้กายพวกนั้นหรือมั้ง
ตั้งไหนกันพอดีเอา
ตั้งได้อยู่นะ เอาตั้งตั้งได้นะที่ไม่ต้องออกไปหรอก
ทำไมไม่
แค่ตั้งได้พวกตั้งได้
เอาไปให้กินอยู่งาน
แค่ตั้งได้แล้วพอ
เออได้ละ
แน่นี่
ลืม
เอามา
อะไรอ่ะ
กินข้าว
คืออะไรเนี่ย
หมกปลา หมกปลาแล้วก็
มันไม่กินหมดอะไรรถจน
อะไร
จะไปกินนี่บอก
ไม่กินแล้ว
ไข่สาวปลานี่เนาะ
จะไปกินนี่ไม่ใช่ไปกิน
สังกะสีเจ้าสองแผ่นน่ะตัดเอาพอดี
ที่ได้ตากับผิดผิดเลย
ไม่ไม่ใช่อันนี้เราไป
ออกมาแล้วดีๆ
นี่บอก ก็เอาตามฉากกับผิดละ
เก้าอี้มากิน
ที่แบบเอาตรงนี้
โอ้
เอาเรา
โต๊ะนี่ก็น้อยแท้ๆ
ไม่ดอก วันหลังเขาดื้อ
สิบโมงครึ่ง
แล้วลูกต้องเป็น
เขาเปลี่ยนแล้วเหรอ
เขาออก
ปิดไปเลยเสือ เอาออกมาหมดแล้วบ่หน่อไม้ก็
ดึงเขากัน
มันไม่หมดหรอกหน่อไม้น่ะ
เยอะแล้ว
อืม
เอามานั่งกินเลย
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาต้น